ฮัลโหลทุกคน มาแล้วค่ะ วันนี้มากิน สไตล์แบบ น่าจะเป็น สไตล์ ไม่รู้นะเหมือนจะเคบับไหม ก็ย่างกันแบบสดๆเนาะ ตั้งแต่มาถึงคือยังไม่ได้เคยลองไส้กรอกที่นี่เลยอะ อันนี้จะเป็นแบบเนื้อนะ แล้วก็มีข้าว นี่ ดูไถดูแต่ใน ไอ จี ไม่เคยลองเลย ก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละที่จะลง sausage ไม่รู้สามีสั่งไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นแบบสลัด สลัด dressing ต่างๆเนาะ แล้วก็น่าจะเป็นพวก พริกผักดองอะไรสักอย่างอ่ะ เมนูคือแบบเยอะมาก เมนูก็จะแบบ ภาษากรีซทั้งนั้นเลย ก็คือแบบดูรูปกันไปอ่านไม่ออก เมนูเป็นพันจ้ะแม่ คืออัดคลิปนี้ไม่รู้ว่าเขาด่าหรือเปล่านะ <laughs> อัดไปแล้วค่ะ บรรยากาศร้านรอบๆเนาะ แล้วไปอย่าน่าเจอกระซิบทำไมวะเนี่ย โอเค